สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่า เกียร์พ่นสีแล้วฮะพ่นสีแล้ว พ่นสีแล้วก็ดูใหม่นะครับผมเนาะ ตอนนี้นะครับ ห้าตัวนะฮะห้าตัว พ่นสีใหม่ ที่ยังไม่ได้พ่นสีก็มีนะครับ ที่ยังไม่ได้พ่นสียังไม่ทำสีนะยังอยู่นะครับ มีพ่นสีแล้วนะครับห้าตัว ใหม่กริปนะครับใหม่กริปใหม่กริปนะครับ สีแห้งแห้งแล้ว นะครับห้องนะครับห้องนะครับ หนึ่งสอง สามสี่นะครับสี่เกียร์ครับครบนะฮะใส่ได้ ใส่ได้หมดเลยครับผมคล่องมากคล่องมากครับผมนะฮะ นะครับผมเนาะ เราต้องเช็คเกียร์ด้วยอะไรด้วยนะครับผมเพื่อให้ ลูกค้าได้ไปแล้วไม่ไม่มีปัญหากลับมานะครับ ในส่วนนี้นะครับ เราต้องเช็คเกียร์นะฮะเช็คเกียร์ว่าเข้าได้คล่องไหมอะไรไหม นะครับผมเนาะ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ